ทุกคนครับก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสำหรับใครที่กดติดตามแล้วนะครับแล้วคลิปมันไม่แจ้งเตือนให้ยกเลิกกดติดตามและกดติดตามใหม่นะครับเท่านี้ทุกคนก็จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราแล้วเอาล่ะท่านผู้ชมเรากินเวลามาเยอะละงั้นเราไปรับชมคลิปกันเลยเย้
พาโดดดิลูกน้องแหน่ปล่อยให้พาโดดโยนมาเชีย
ไม่เอา <laughs> ไม่อยากโดด
เฮ้ย อืม
ไม่รู้ดิ
พาโดด
ไม่รู้ดิไม่โดดด้วย
พี่โดดเหมือนกันนะอดี
อันนี้ก็ไม่โดด
ก็อดีอดีอดี
ก็ดิก็ไม่โดดอะ
โอ้ยคนอะไรวะแม่ง โดดเองก็ได้ ไม่ต้องตามมานะ
อ้าว อะไรอ่ะไม่ต้องตามอะไรคอมก็คอมผมเกมก็เกมผมอะ
ตามมาทำไม
ทำไมอ่ะ
อะไร เกมคุณได้ไงอ่ะ
ก็เกมผมอะก็มันอยู่บนเครื่องผมอะ
คุณผลิตเหรอ
อืมผมไม่ได้เป็นผู้สร้างผมอะไรเป็นผู้เล่นผู้สนับสนุน
กวนตีน
ผมเป็นผู้ใช้งาน
ว้า กวนตีนแบบนี้มันน่าปล่อยให้อยู่คนเดียว
<laughs> ฮ่าแล้วแต่
แต่จะว่าไปก็อยากลองมีแบบไม่ใช่อยากลองดิ เริ่มอยากมีแฟนเป็นผู้หญิงแล้ว
อืม เฮ้ย จริงจัง
เอาวะดีวะคิดว่าดีอะ
ก็ <laughs> แล้วแต่เลยจะคิดว่าดีก็ดีอ่ะ
ก็ดีนะแบบ พามาเล่นเกมด้วยอะไรเงี้ยอุ้ยแล้วก็แบบผ่านกันอะไรเงี้ย <laughs> แค่คิดก็เขินละ
เฮ้ย ถ้าแบบนั้นก็ดี จะได้แบบไม่ต้องมีกูอยู่ใกล้ๆด้วยอะไรเงี้ยก็ ก็ดีเลย
อ๋อแล้วมึงจะไปไหนอ่ะ
อ๋อ ก็ไม่ได้ไปไหนก็ก็อยู่ที่เดิมแหละ
เอ้า ที่เดิมแล้วไม่มีอยู่ใกล้ๆคืออะไรงง
อยู่ หืม
ก็อยู่ที่เดิมแล้ว อะไรไม่อยู่ใกล้ๆคืองง
ก็จะได้ไม่ต้องมีกูอยู่ใกล้ๆพวกมึงไงแต่กูก็อยู่ที่เดิมอ่ะ
อะไรจะไปไหนอ่ะไม่อยู่ใกล้แล้วจะไปไหนอ่ะ
อ๋อ ก็อยู่ที่เดิมแต่คนแถวนี้ต่างหากที่จะไป
อะไร ไปไหน ก็แค่อยากมีคนคุยเป็นผู้หญิง
อ๋อ ก็ก็แล้วแต่เลย
กิ้วกิ้ว
ก็แบบสนับสนุนไง
กระเป๋าสาว ฮะสนับสนุนด้วยเหรอ
อืม
งั้นก็ อ่าขอเงินสักห้าพันจะได้เอาไว้เปย์สาวดิ
ไม่มีอ่ะ
เอาบอกจะคอยสนับสนุนไง
อ๋อก็สนับสนุนนะก็ก็มันไม่มีแล้วจะสนับสนุนได้ไง
ก็เมื่อกี้บอกจะสนับสนุนนะอ๋อ ย้อนแย้ง
อ๋อ ก็มันไม่มี
ต่อยเลย
ก็มันไม่มีตังค์ให้เราจะให้สนับสนุนยังไงอะก็แบบ
ขายคอม
เราเราก็แบบทำเต็มที่แล้วอะ
ขายคอมแล้วก็เอาเงินมาให้ยูยะยืมยูยะก็จะไปเปย์สาวจีบสาว
อันนั้นมันเกินตัว
<laughs> หยอกเล่นอ๋อ
ก็ไปเลย
มีตัวอยู่ข้างหน้า
ก็มีไปเถอะ
อะไรโอ้โหไม่ติดหัวเลยระวังด้วยนะข้างหลังมีตัวอีก
โอเคดาวหนึ่งโอ้ยเชี่ยโดนลัด
ตึงจัง
แน่นอน
อยู่ไหนอีกอ่ะ
ไม่รู้ว่า
อืมนี่ไงเจอแล้วเออขอโทษจะทำร้ายใคร
กำลังไปช่วยอะ
เอ๊บโอ้โหรอด
โอ้ย
เอ้ามันไม่ตายเพื่อ
ไม่ตายอ่ะมันเจ็บแล้วอ่ะ
เออ
<laughs>
โอ้ยเอาใหม่ขอแก้มือว่าจะเอาสาวมาเล่นด้วยแต่มีคนจะแย่งไม่เอามาดีกว่า
อ๋อไม่แย่งหรอกโอ้ย
อะไรเมื่อกี้ยังบอกว่าจะแย่งอยู่เลย
เอ้าไม่ได้บอกว่าจะแย่งก็จะแบบจะบอกว่าเอามาก็จะได้จีบด้วย
นะครับหวง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกำลังไปหาเอง
เออหวงไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยเรื่องผู้หญิงนี่แบบชิวๆอะน้อง
เฮ้ย
อืม
อยากลองมีเมียสักห้าคน
จริง
จะได้แบบช่วยกันทำมาหากินแบบคนหนึ่งล้างชามอีกคนซักผ้าอีกคนถูบ้านกวาดบ้าน
จริงแต่กำลังหาคนเดียวก็พอแล้ว
จริงปะ เฮ้ยใช่เปล่า
ใช่
วันนั้นยังเห็นบอกให้เรียกว่าบังรันอยู่เลย
อืม
ใช่หรือเปล่า
แน่นอนกรุณาเรียกพี่ว่าบัง
บังอะไรบังรันจะได้มีเมียหลายคนเงี้ยหรอ
บังกลาเทศ
ที่แบบอ่าที่แบบใส่ชุดขาวแล้วก็สวดมนต์วะ
แม่ชีหรือเปล่านั่นน่ะ
เอ้ยมีตัวไม่รู้ โอ้ยิงไม่เคยดาวเลย
ยิงไม่โดน อุ้ยชุบหน่อยชุบได้
ได้เหรอ
อืม
มันมาแล้วอะดิ
ยิงตั้งเยอะไม่ตายอ่ะ
เนาะ
ซ้ำแล้วก็มาชุบหน่อย
กำลังไปไอเด็กกระโปรงอย่าเพิ่งตาย
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย ชุบไม่ได้แล้วอ่ะ สวย
เอ้ย
โอ้ยรอดด้วย
นี่ข่าวดีแล้วว่าข่าวร้ายก่อน
หืม
เอาข่าวดีแล้วข่าวร้ายก่อน
ไม่ฟังอ่ะ
ข่าวดีคือพวกเรารอดข่าวร้ายคือไม่มียา
ก็ไม่ต้องเอาไง มาไป
เอามาแบ่ง อืม
บังอาจมายิงใคร
ไปตายอีกดูทรง
เอาเม็ดหมด โอ้จบละ มันอยู่ในบ้านอ่ะยิงมัน มันเจ็บมากเลยเว้ย
โอ้โหมาเล่นคา ไม่นะ
สวย โหยิงไปตั้งเยอะกว่าจะตาย
จริง เกือบตายเลย พอไปชุบเป็นคนที่มันไม่มีใจมา
เต็งหรือเปล่านั่นดิไปช่วยคนที่มันไม่มีใจมา
จริงรู้งี้แบบ
เนาะ
ไม่ดิไม่ใช่รู้งี้ดิคือแบบ ถ้าแบบเปลี่ยนจากการันเป็นสาวอย่างเงี้ยใช่ปะก็จะแบบวิ่งไปชุบตั้งแต่ลบอะ แบบตึ้งก็จะวิ่งกลับไปชุบเลยเว้ยไม่ต้องให้บอกอะ
อ๋อ ก็ดีนี่ ก็จบเกมนี้ก็ไปเล่นเถอะ
ไอ้เหี้ยสารักน้ำลายแต่นี่ไม่ใช่สาวไงก็เลยแบบช้าหน่อยรอตามคิวนะน้อง
ขอเข้าใจ ถ้าเป็นกู กูก็ทำแบบนั้นนะ
แล้วแต
ไม่มี เออาร์
่
เลย
มานี่มา
แมวไปฟาร์มดีกว่า
อ๋อทำไมอ่ะ
ไม่อยากได้ของจากเสกแดนอะ
เฮ้ยแรง แรงแรง
แรงอะไรอะ
แรงอะไรยะ ไอวอลขอมั่งโอ้
ไม่ให้
เอามาแบ่งมั่ง
ไม่ให้ นายมันไม่ใช่ผู้หญิงเราไม่ให้หรอก
แล้วแต่
ก็แล้วแต่ก็ไม่ได้อะไรนี่
แล้วแต่แล้วแต่เหอะ
แล้วแต่เหอะ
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 ก็แล้วแต่เหอะ
ก็แล้วแต่เหอะบอกเลยเกมนี้การันตึง
อยาอยากไปสาวร้องตึง
ติง
ไก่กุ๊กกุ๊กนี่คนไม่มีใจมานี่ดิ
หึ
เอ้ยมีตัว
ก็หลังยิงอะ
ไปลุมเซอเออ โหเข้าหัวน่ะ
ลาดนั่นไงลาด
เข้าหัวร้องรัด มีอีก
เจ็บแล้ว
เก็บของก่อนไม่รีบ
โคตรเจ็บเลยบอกเลย
ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในบ้าน
มันหายไปแล้ว ดาวหนึ่งยังซ้ำไว้ก่อนดาวสองวิ่งไปนู่นแล้วอ่ะเห็นปะ
บ้าไม่เห็นไม่ได้อยู่ด้วยซะหน่อย
สองร้อยสิบ โอ้มันดังอยู่
เดี๋ยวช่วยน้าไก่
<laughs> มันหยอดระเบิดมา
นี่
การันไก่แจ้กุ๊กกุ๊กชิคเก้นแอนชิคเก้นแอนชิคเก้น คืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ ไม่รู้ว่าพร่ำอะไรไม่รู้อะ
อ๋อ แล้วแต่ มีคนไม่มีใจมันก็จะไม่เข้าใจอย่างนี้แหละ
ไม่มีใจอะไรรักเดียวด้วยบอกเลย
แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็แบบอาจจะแบบเขาก็จะเข้าใจคำว่า chicken and chicken
ก็แปลว่าไก่กับไก่อดีใช่ปะ
อย่างแบบ
หรือยาก็ไก่อะดิ
ไม่ใช่ มั่ว การัน
หืม
อยากลองแบบจีบสาว
นั่นดิเราไปจีบด้วยกันไหม
อยากกินหมูกระทะ
อยากมีแฟนจัง
อยาก เฮ้ยคำนี้ยูยาต้องพูด
อะไร ก็ก็พูดไปดิก็ไม่ได้แย่งพูดซะหน่อย
อยากกินหมูกระทะกับสาวสาวจัง
อยากเซิงสาวจัง
เฮ้ย
อ๋อ
<laughs> ไอ้นี่มันจะไม่ยอมเลยวะ
ยอมอะไร ก็อยากมีแฟนอะ
อยากเซิร์ฟเอ้ยอยากกินหมูกระทะอยากกินสุกี้หม้อรวม
อยากกินหมูกระทะกับเธอ
กับใคร
ติดตรงโควิด ร้องเพลง
ไอ้คี ดักห้าขวา
ว่าค่าครัว
เฮ้ยมีตัว
ไหน
มาเร็วมันนัวกันอยู่ ดาวสุด อื้อหือ
นั่นก็ว่าตาย
ไม่ตาย
ก็ว่าตาย
ก็มาดีก็มาดี
ไม่ตายอีกเหรอ ดาวหนึ่ง
ตัวไหนดาว ตัวไหนดาว
ตัวตรงไอ้วอ
ไอ้วอไหนไอ้วอแดงหรือไอ้วอเขียว
ไอ้วอเขียว แต่มันไม่มีแล้วอะ จริงไอ้วอแตกแล้ว
ก็แสดงว่ามันอยู่ข้างบน
ไม่รู้เรื่องเลยนะเราอะ
มันอยู่ไหนกันแน่งง
ไม่รู้ก็ยิงดาวไปตัวหนึ่งอะ
มันใช้วิชาคามุย
จริง มันได้วิชานี้มาจากยูยะ ชอบคามุย
จริงแม่ครับชอบคาเตียงเออ
เฮ้ย
<laughs>
ชอบคาระเบียง แล้วก็ถีบตกเลย
ฮะ เดี๋ยวก็ตกใส่หลังรถหรอก
เฮ้ย ไม่เอาดีกว่ากลัวยูยะเจ็บ
อะไรกาลานาดีจิ
ติดเป็นโควิด
นะครับ ตัวสาวเจ็บ สาวสาวจะเจ็บเอา
จริง
มาเร็วมีคนอีกแล้ว เอ้ยเส้นม่วงๆมันคือเส้นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่า คนไม่รู้ก็ไม่รู้อะ คนรู้แทบช็อก
ถามดี ถามดีๆ กวนตีนจังวะ
ก็ ก็ไม่รู้ว่า จะให้บอกไงก็มันไม่รู้อะ ตาย
โอ้โหมันดาวแล้วอันนี้ พันยาอยู่นั่นน่ะโดดเข้าไปเจอเลย เห็นปะ สองตัวนะ
โอ้ย
นี่แหละคนด้วยมีใจ
พอเหอะเฮียกูไม่เล่นละ อะไรไม่รู้
ไปดีกว่าไปหาจีบสาวดีกว่าโอ้
ไปเหอะไป